ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน กำลังใจเนี่ยมันพาให้ชีวิตนั้นขับเคลื่อนไปต่อได้ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม แต่ถ้าเกิดเราไม่มีกำลังใจ แล้วอยู่ในช่วงที่ยากลำบาก เราจะสร้างมันขึ้นมาอย่างไร อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ทำให้ได้ โยมไม่ไหวนะ โยมไม่มีกำลังใจโยมเจอเรื่องราวหลายๆมาแล้วโยมไม่มีอะไรสำรองไว้ โยมจะสู้อย่างไรอย่างนี้นะ ให้เรา มีวิธีคิด เช่น คุณโยม มีอยู่2 วันที่เราไม่สามารถไปทำอะไรมันได้ ไม่สามารถไปแก้ไขหรือไม่สามารถลงมือทำอะไรได้เลย2 วันนั้นก็คือเมื่อวาน แล้วก็พรุ่งนี้ เหลือวันไหนโยม เหลือวันนี้ เหลือปัจจุบันนี้ ในวันนี้ที่เรายังมีลมหายใจ จงดิ้นรนแล้วทำปัจจุบันในวันนี้ให้มันดีที่สุด เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเมื่อวานแหละ และ มันเคยเป็น วันพรุ่งนี้มาก่อนถูกไหม ดังนั้นแล้วจงทำวันนี้ให้มันดีที่สุด แล้วเดี๋ยวพอพรุ่งนี้ถึงวันพรุ่งนี้แล้วมันก็จะกลายเป็นปัจจุบันทันที แล้วเราก็ทำปัจจุบันนี้ให้มันดีต่อไป โดยการมองไว้ว่าอะไรที่มันเป็นสาระมันเป็นประโยชน์จงทำมัน ก้มหน้าก้มตาทำไปเรื่อยๆไม่ต้องชะเง้อหน้าไปมองความทุกข์ใดๆทำวันนี้ตั้งใจให้ดีวางแผนให้ดีในอุปสรรคที่จะต้องเผชิญในความทุกข์ที่จะต้องเผชิญ และ หากมีโอกาส หากพื้นที่นั้นมันเป็นพิษมันเป็นมลพิษ จงพาตนเองออกมาจากตรงนั้น แล้วไปอยู่ที่มันไม่เป็นมลพิษที่มันมีอากาศสดชื่นที่มันมีแสงสว่างที่มันมีธรรมชาติที่มันมีภูเขาที่มันมีต้นไม้ คุณโยมจะได้หายใจสดชื่น ร่างกายจะสดชื่นมันจะส่งเสริมร่างกายมันจะส่งเสริมจิตใจเราต่อไปในอัตโนมัติ และจงใช้พื้นที่ของความสงบนั้นด้วยการเพิ่มกำลังใจ ในการเดินจงกรมและนั่งสมาธิทุกวันไว้ แล้วเราจะได้กำลังใจคูณ2เพราะสถานที่นั้นมันส่งเสริม ความสบายความสงบในการภาวนา ตัวเดินจงกรมตัวนั่งสมาธิจะเป็นตัวสร้างกำลังใจชั้นดีให้กับเราเลยทีเดียว และที่สำคัญ อะไรที่ส่งเสริมความคิดดีไว้ อะไรที่ส่งเสริมความพูดดีไว้อะไรที่ส่งเสริมการทำดีไว้ ให้ทำให้เลือกมาใช้ ให้เติมเข้าไป ธรรมะ ฟังแล้วสบายใจฟังแล้วมีกำลังใจ ไม่พอขับเคลื่อนชีวิตด้วยไม่ใช่ฟังอย่างเดียวได้ไอเดียอย่างเดียวแล้วสบายอย่างเดียวไม่ใช่ขับเคลื่อนต่อให้มันดีก้มหน้าก้มตาไปต่อให้มันดี แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มันมีแต่อย่าเพิ่งไปรอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แสงสว่างในปัจจุบันนี้ให้มันมีขึ้นมาได้จากความมุ่งมั่นตั้งใจไม่ถอดใจ ไม่ว่าจะเจออะไรมันคือแบบฝึกหัดของชีวิตหากเราอ่อนแอท้อแท้ เราก็ล้มเหลวอยู่วันยังค่ำจงลุกขึ้นมาและจุดแสงสว่างด้วยตัวของเราเองด้วยสติด้วยปัญญาของเราเองกำลังใจนี้มันสร้างขึ้นมาได้จากมุมมองความคิดที่ดีเนี่ยแหละ และอยู่ในสถานที่ที่ดี และลงมือสร้างกำลังใจที่มันมีประสิทธิภาพจากการเดินจงกรมนั่งสมาธิทุกวันเนี่ยแหละแล้วเราจะเข้าใจว่ามันช่วยเราผ่อนคลายความเครียดกองของเสียออกจากใจและเราจะเห็นคุณค่าของมันและจะรู้จัก เติมกำลังใจสำรองไว้ก่อนว่าวันหนึ่งมันต้องใช้กระทันหัน เราจะได้หยิบมันมาใช้ได้แต่ช่วงยากลำบากตอนนี้ ก้มหน้าก้มตาทำปัจจุบันให้ดี มีความคิดอะไรดีๆรับแต่สิ่งดีๆอยู่ในที่ที่ดีเดี๋ยวมันส่งเสริมแล้วมันจะหายดี และต่อไปเตรียมจิตไว้ให้ดีให้มีกำลังใจไว้ให้มีสติไว้ให้มีสมาธิให้มีปัญญาไว้ ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดี มองข้ามอะไรไม่ดีไปเสียอย่าไปให้ค่ามัน มองแต่สิ่งดีๆ เริ่มต้นตั้งใจให้ดี ทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอนอย่าเพิ่งถอดใจสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร